มาอีกแล้วครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม รถล้างสต็อกสิบคันครับ ซื้อรถแถมทองครับวันนี้อ่าโปรพิเศษเลยนะครับสำหรับท่านใดซื้อ รถ มูลค่า สามแสนบาทขึ้นไปนะครับ จะกี่คันก็ได้นะครับอ่า แถมทองคำ อ่าหนึ่งสลึงนะครับสามแสนบาทขึ้นไปครับซื้อหกแสนก็ได้ห้าสิบตังค์ครับ อ่ามาจัดโปรพิเศษ และก็ราคาพิเศษพิเศษกันไปเลยครับ สำหรับ มาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะครับ คันแรกเลยก็ อ่ะ คู่นี้นะครับ เป็นรถไถคูโบต้า L คันนี้เป็น L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับมาพร้อมกับ Eurotech นะครับ Eurotech ห้าสิบห้าแรงนะครับ อ่า L สี่ห้าศูนย์แปด กับ Eurotech อ่าวันนี้มาดันดินกัน นะครับ ต้องขอสวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม อ่า สำหรับ คู่นี้แพ็คคู่นี้นะครับ จัดโปรพิเศษ อ่าคูโบต้า L สี่ห้าศูนย์แปด ขนาดสี่สิบห้าแรงม้าแล้วก็ Eurotech ห้าสิบห้านะครับ ดี ไอ ตัวนี้ก็ห้าสิบห้าแรงม้านะครับผม อ่าเป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันนะครับ วันนี้เอามาปรับพื้นที่นะครับ อ่าปรับพื้นที่เพื่อจะ ลงเสา นะครับลงเสาสร้างบ้าน อ่าสำหรับ Eurotech กับ อ่า L สามสี่ เอ่อ L สี่ห้าศูนย์แปด L สี่ห้าศูนย์แปด ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง โรตารี่นะครับตัวนั้นเป็นตัวตัวนี้เป็นตัว ดี ไอ ด้วย แล้วก็ Eurotech จัดราคาพิเศษ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ด่วนเลยครับราคานี้ แล้วก็รถเกี่ยวข้าวเกษตรพัฒนา ตัวนี้ตัวปลดหนี้นะครับ อ่า ตัวนี้สเปคสองร้อยสิบปั๊มยี่สิบสองตัวเดินสิบเพลาใหญ่ คันนี้จัดโปรพิเศษเหลือเพียง สองแสน บาทเท่านั้นนะครับจาก สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทด่วนเลยครับราคานี้ อ่าตัวนี้เป็นเลดนะครับ เป็นปากเลดเป็นตู้เลดนะครับถังอุ้มเลดอุ้มสองตันห้านะครับ อ่าตัวนี้ ก็พร้อมใช้งานครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ อ่า ราคาพิเศษพิเศษกันเลย สองแสนบาทด่วนเลยครับราคานี้ด่วนเลยนะครับต้องบอกว่าด่วนเลยเครื่องอีซู สองร้อยสิบปั๊มยี่สิบสอง ไดกินตัวเดินสิบเพลาใหญ่นะครับ เป็น ของเกษตรพัฒนาโดยตรงเลยนะครับ ยูโรแท็กยูโรแท็กห้าสิบห้าแรง ดันหน้าผ่านหลังโรตารี่ไปเลย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ส่งฟรีสามร้อยโลนะครับ อ่าติดต่อสั่งจองโดยตรงได้ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า นะครับ รับได้เปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ อ่าถ้าได้สนใจนะครับอ่า พี ที โอ ใช้งานปกตินะครับผมตัวนี้ อ่าก็ตัวนี้ แอล สี่ห้าศูนย์แปด อุปกรณ์สามชิ้นครับด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่แล้วก็ในส่วนของรถตัก รถตักตัวนี้ก็คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด เหมือนกันติดชุดตัก แอล เอ ห้าแปดแปด นะครับ ตัวนี้ก็จัดพิเศษครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร อ่าสำหรับท่านใดสนอกสนใจก็ด่วนเลยครับราคาพิเศษพิเศษนี้ จัดโปรโมชั่นเพียงสามวันเท่านั้นนะครับผมราคานี้ อ่าต้องบอกว่าจัดให้ เอฟ ซี โดยตรงนะครับ อ่าสำหรับคันนี้ก็ แอล สี่ห้าศูนย์แปด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์สามชิ้นครับด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด อ่าต้องบอกว่าด่วนเลยครับราคานี้ มีมาให้สิบคันนะครับผมอ่า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นี่ มีทั้งหมดสามคันตอนนี้ให้ราคาเดียวกันเลยหนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์สามชิ้นนะครับด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับอ่า สำหรับท่านใดสนอกสนใจก็กริ้งกลางเข้ามาด่วนๆเลยครับราคานี้มีมาไม่บ่อยนะครับ อ่าอุปกรณ์ครบมือเลยสามชิ้นด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร อ่าเป็นรถสองเพลากับเครื่องสี่ล้อครับสองเพลาใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า คันนี้ก็ถือว่า จัดโปรพิเศษพิเศษให้กับ เอฟ ซี โดยตรงนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของโควต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด แอล สามสี่ศูนย์แปด อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง อ่า คันนี้ก็จัดโปรพิเศษให้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังตัวนี้เช็คเก็บรั่วซึมทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ อ่าส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรเหมือนเดิมครับผม ดูรถตัวจริงได้ที่สาขาหนึ่งครับที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ อ่าอยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับห่างตัวอำเภอประมาณหกกิโลเมตรนะครับอ่าสำหรับท่านใด สนอกสนใจก็กริ้งกลางกันเข้ามาหรือว่าจะโทรมาก่อนก็ได้ครับ อ่าดูการทำงานไปเรื่อยครับอ่าตัวนี้ก็เจ้ายูโร อ่า พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะครับ ปัดโรตารี่ได้ปกติคันนี้ก็ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี อ่าตัวนี้เป็นตัว ติดชุดตักนะครับคันนี้ก็ทำสีใหม่ทั้งคัน อ่าเก็บรั่วซึมทำสีให้ใหม่ เรียบร้อยครับอ่า หลากหลายรุ่นครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปต้อง ขอขอบพระคุณนะครับอ่าทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ในทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับ อ่าดูการทำงานไปเรื่อยครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด อุปกรณ์สามชิ้นด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ อ่าราคานี้ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับโปรพิเศษ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์สามชิ้นไปเลยครบมือ นะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัวนี้จะมี สามคันนะครับตอนนี้เหลือสามคันจัดโปรให้ทุกคันเลย หนึ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้จะเป็นตัว ดี ไอ นะครับตัวนี้คันนี้ทำสีให้ใหม่ เก็บรั่วซึมเก็บรายละเอียดนะครับ แถมอุปกรณ์สามชิ้นไปเลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับท่านใดสนใจสนใจก็ ติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับผมตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับ สำหรับทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม อ่าสำหรับ คลิปนี้ก็ดูการทำงานไปเรื่อยครับแต่ละคันนะครับผม สนใจคันไหนติดอ่าถูกใจคันไหนก็ ติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับผมหรือว่าจะโทรมาหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริง ได้ที่หน้าร้านได้เลยนะครับผม อ่ามาทดสอบระบบมาทดลองขับนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับ อ่าสำหรับท่านใด กำลังมองหารถไถไว้ใช้งานนะครับ อ่าฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับอ่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่หารถหารถแทรกเตอร์ไปไว้ใช้งาน หารถไถรถเกี่ยวข้าวแมคโครหกล้อสิบล้อนะครับ อ่ายินดีให้คำปรึกษา อ่าทุกคนทุกท่านที่กำลังมองหา อ่าอุปกรณ์เครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ เพื่อไปใช้งานก็อันนี้ก็มาทดสอบระบบ ที่หน้างานจริงเลยนะครับ มาดันดินมาปรับที่นะครับคันนี้ คันนี้คูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ อ่าตัวนี้เป็น เจ็ดสิบ จี ตัวพัดนะครับตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงครับอ่า จัดโปรพิเศษเลยวันนี้นะครับจากปกติ สี่แสนห้าหมื่น บาทวันนี้ลดราคาเหลือเพียง สี่แสน บาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมง เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมครับรถปีหกสิบ อ่าสวยเดิมครับตัวนี้ จัดโปรพิเศษเลยนะครับลดไป ห้าหมื่น นะครับสวยเดิม เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับส่งฟรี สามร้อยกิโลเมตรนะครับ ซื้อรถวันนี้แถมทองคำ อีก หนึ่งสลึงนะครับผม อ่า สนใจสนใจไงก็ติดต่อสอบถามโดยตรงครับคันนี้แต่ง เรียบร้อยครับเป็นเกลียวดันนะครับเกลียวดันเลสนะครับ อ่าตัวนี้เป็นปากเลสเรียบร้อยแท็กช่วงล่าง สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าสองเส้นเลยนะครับผม ต่อไปก็พร้อมลุยงานทำเงินครับ ราคานี้ สี่แสนบาทแถมทองอีก หนึ่งสลึงนะครับผมส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร อ่าสำหรับท่านใดสนใจก็ด่วนเลยครับราคานี้ ราคานี้มีมาไม่บ่อยครับอ่าเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางร้านนะครับ อ่าสนใจสนใจไงก็ มาดูรถตัวจริงนะครับมาทดลองขับมาเทสระบบอ่า ให้ถูกอกถูกใจก่อนค่อยเอาไปใช้งานนะครับผม อ่าคันนี้ก็ถือว่าพร้อมเลยแหละเอาไปก็พร้อมลุยงานทำเงินเลย สำหรับ ฤดูกาล อ่าหน้าปีที่ถึงนี้นะครับผมใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาต้องบอกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วตอนนี้ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้ว นะครับในส่วนของแถวๆบ้านนี่ก็ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้ว อ่าก็ ต้องเตรียมแล้วครับตอนนี้อ่า สำหรับ ผมเองก็ <laughs> ถ้าว่ายังไม่ได้ขายก็คง ได้สองคันตอนนี้มีสองคันนะมีปีหกศูนย์ กับปีห้าแปดนะครับ อ่าปีหกสิบคันนี้ก็ปกติขายอยู่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ วันนี้ก็มาจัดโปรพิเศษให้กับ เอฟ ซี นะครับ ให้กับ เอฟ ซี ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ท่านใดที่กำลังมองหารถเกี่ยวข้าวไปไว้ ใช้งานนะครับผม ฝากไว้หนึ่งคันครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม อ่าคันนี้ก็คูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ G พัทนะครับผม อ่าสวยเดิมครับสวยเดิม หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับตัวนี้ รถเพิ่งจะมาถึงนะครับ ดูการทำงานไปเรื่อยครับตัวนี้ ทำงานคล่องตัวเลยนะครับมาวันนี้มารีวิวในบรรยากาศฝนตกครับ อ่าฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ ครับ สนอกสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ตรงนะครับผมตามเบอร์โทร ที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงอยู่ที่หน้าร้านนะครับ อันนี้จอดอยู่ที่สาขาหนึ่งครับที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ซึ่งอยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับ อยู่ห่างตัวประมาณ หกกิโลเมตรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ ดูรอบคันกัน ตัวนี้เป็นเกียวดันเลดเรียบร้อยนะครับสีสันเดิมๆเลย อ่าสีสันเดิมๆเลย รถมาถึงยังไม่ทันได้ล้างครับแต่ว่าตัวนี้แท็กใหม่คือแท็กแท็กใช้งานประมาณสัก ไม่ถึงห้าสิบไร่ครับสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าอิสกินะครับ ที แอล สองเก้า ศูนย์ห้า อ่า ตัวนี้ยี่สิบเก้าแรงม้านะครับผม เพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่าราคานี้สุดพิเศษเลยนะครับ สนใจไงก็ติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นมาให้เลยนะครับเป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับพวงมาลัย power นะครับตัวนี้ อ่า ในราคาสุดพิเศษพิเศษกันเลย เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับ ต้องบอกว่าราคานี้ถือว่าสุดคุ้มมากนะครับ ราคานี้ สุดคุ้มกันไปเลยนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อไฮดรอลิกหน้าหลังใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ พี่น้องท่านใดหารถ ไม่ใช่งานนะครับ ต้องฝากอ่าไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับอิซิกิ อิซิกิ ที แอล สองเก้าศูนย์ห้า อ่าคันนี้จะจอดอยู่ที่สาขาสามครับที่หมู่บ้าน หนองหัวช้างตำบลปัทไทยดินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่า ไกลที่ไหนไปที่นั่นครับสนใจ รถไถรถเกี่ยวข้าวแมคโครหกล้อสิบล้อหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงรถแทรกเตอร์นะครับ ก็มีให้บริการนะครับ หลากหลายแบบหลากหลาย ชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น ผานไถโรตารี่อ่าหรือว่าเป็นสาลี่ ลากพ่วงนะครับ อ่าก็มีให้บริการ ตลอดนะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดกำลังมองหา รถแทรกเตอร์มือสองนะครับ อ่า อิซิกิคันนี้จัดโปรพิเศษ จัดโปรพิเศษเอาไป แปดหมื่นเก้าพันบาทพอ อ่า จากเก้าหมื่นเก้าเอาไปแปดหมื่นเก้าอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านห้า นะครับ อ่า รถมือสองขายตามสภาพครับคันนี้ก็เป็นรถตีเทิร์นเข้ามานะครับ อ่าในส่วนของอิซิกิ ที แอล ที แอล สองเก้าศูนย์ห้า รถใหญ่ๆเลยครับในราคาเบาๆ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสำหรับทุกคลิปทุกๆวิดีโอ ที่นำเสนอไปนะครับผม อ่าก็ดูการทำงานไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้น้ำไม่ดันนะครับผม อ่า สองเพลาโฟวินใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่าสำหรับท่านใดกำลังมองหารถไถไว้ใช้งานก็สำหรับคันนี้ก็ราคาย่อมเยาราคาพิเศษนะครับ ราคาเบาๆต้องบอกว่าราคาเบาๆเลย แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับอ่าจัดโปรพิเศษให้อีกแล้วซื้อรถวันนี้ อ่า ในราคาสามแสนบาทขึ้นไปนะครับ จะกี่คันก็ได้ครับรวมกันให้เป็นสามแสนบาทแถมทองคำนะครับ หนึ่งสลึงทันทีนะครับผมอ่าสำหรับท่านใด อยากได้โปรพิเศษ ต้องมาจัดเลยครับวันนี้ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้ อ่า พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ สองเพลาใช้งานได้ปกติครับ อ่าในราคาพิเศษเลย แล้วก็อีกหนึ่งคันครับคันนี้ก็เป็นรถคีบอ้อยนะครับ รถคีบอ้อยก็มาจัดโปรอีกแล้วครับจัดโปรพิเศษพิเศษกันเลย อ่า จัดโปรพิเศษเหลือเพียง จากปกติหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าวันนี้ลดราคาพิเศษเหลือเพียงหนึ่งแสน เจ็ดหมื่นบาทนะครับอ่า ใช้งานได้ปกติเลยครับตัวนี้เป็นรถคีบอ้อยนะครับ รถไถฟอร์ดอ่าตัวนี้ฟอร์ดห้าพัน ขนาดเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับตัวนี้ มาพร้อมกับชุดคีบอ้อยนะครับ ชุดคีบอ้อยก็ปากคีบสวยๆเลยนะครับปากคีบนี้ แข็งแรงดีเลยตัวนี้ อ่าคานหน้าก็ใช้เป็นคานหน้าหกล้อเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ แข็งแรงทนทานครับผม คีบอ้อยก็ได้คีบไม้ก็ได้ครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร อ่าท่านใดกำลังมองหารถ คีบอ้อยไปไว้ใช้งานนะครับฤดูการ ตัดอ้อย ก็ใกล้จะมาถึงทุกทีแล้วครับตัวนี้ เดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะเริ่มเปิดหีบแล้ว ท่านใดกำลังมองหานะครับ เครื่องจักรกลทางการเกษตรไปไว้ใช้งานนะครับผมตัวนี้ก็ราคานี้ถือว่าสุดคุ้ม เพราะว่าปกติซื้อเฉพาะคีบเฉยๆก็เป็นแสนแล้วครับ อ่าอันนี้ได้รถไปพร้อมนะครับ อ่าคันนี้ก็เป็นพวงมาลัย power เรียบร้อย ครับพร้อมใช้งานเลยตัวนี้ ฝาครอบมีให้ครับ ฝาครอบมีให้ แต่ว่าไม่ได้ใส่มา อ่า ฝาครอบเจ้าของเดิมเขาถอดมานะครับ ก็เผื่อท่านใด มองหารถคีบอ้อยไว้ใช้งานคันนี้โอ้โหสีสันสวยๆเลย สีสันเดิมๆเลยครับ เครื่องไม่มีไอนะครับน้ำไม่น้ำไม่ดัน อ่าราคานี้ต้องถือว่าบอกว่า ใครเร็วใครได้เลยราคานี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นบาท อ่า เอาไปเลยหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร ดูรถตัวจริงได้ที่สาขาหนึ่งครับที่หมู่บ้านหนองไฮ ตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ ท่านใด สนอกสนใจยังไงก็โทรมาก็ได้ครับ โทรมาติดต่อสอบถามโดยตรง ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม โอ้โหชุดโครงคีบสวยๆเลย นะครับ อ่า ได้ไปไม่ผิดหวังครับราคานี้ โอ้โห หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท หาได้ที่ไหนพวกคุณเอ้ย <laughs> นี่ครับฝาครอบมีนะครับ สำหรับท่านไหนกำลังมองหา รถคีบอ้อยนะครับ ราคานี้ผมบอกว่า ด่วนเลยครับ ใครเร็วใครได้เลย ราคานี้ อ่า ตัวนี้เป็นปั๊มนอกด้วยนะครับ ท้ายสวยๆเลย ฟอร์ด ห้าพันเจ็ดเจ็ดนะครับ อ่าสำหรับท่านใดกำลังมองหา อ่าไปคีบอ้อยคีบไม้นะครับ แล้วก็จัดให้พิเศษอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท อ่า แจ้งราคาไปก่อนเลย แอล สี่ ห้า ศูนย์ แปด ดี ที นะครับ ตัวนี้จัดราคาพิเศษให้หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง อ่า ราคานี้ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ฟังไม่ผิดครับ แอล สี่ ห้า ศูนย์ แปด นะครับ ไม่ใช่ แอล สามสี่ แอล สี่ ห้า ศูนย์ แปด ในราคาพิเศษหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับ อ่า ตัวนี้เป็นสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นรถโฟร์วินเหมือนกันนะครับ อ่า ไฮดรอลิกหลัง ไฮดรอลิกหลังหน้าใช้งานได้ปกติ โฟร์วินใช้งานได้ปกติครับ รถขายตามสภาพครับ มือสอง ตัวนี้เป็นรถตีเทิร์นเข้ามา อ่าสำหรับท่านใด กำลังมองหานะครับ รถไถในราคาเบา ในราคาพิเศษพิเศษนะครับ คันนี้จอดที่สาขาสี่ครับที่ อ่าใจกลางอำเภอลำปลายมาศเลยนะครับเยื้องๆกับโลตัสลำปลายมาศนะครับผมตัวนี้ แอล สี่ ห้า ศูนย์ แปด อ่าอุปกรณ์ด้านหน้าพลังหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ราคานี้ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร ซื้อ รถวันนี้ มูลค่าครบสามแสนบาทนะครับ แถมทองคำ หนึ่งสลึงฟรีทันทีนะครับ งานนี้มีสิบรางวัลนะครับผมตัวนี้ อ่า เดี๋ยว อี พี นี้จัดให้เท่านี้ก่อนนะครับ อี พี หน้ามาติดตามกันอีกทีว่าจะมีคันไหนมาจัดโปรพิเศษอีก อ่าสำหรับท่านใดกำลังมองหารถไถรถเกี่ยวข้าวแมคโครหกล้อสิบล้อนะครับ อ่า หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของอะไหล่รถเกี่ยวข้าวมือสองคูโบต้านะครับ ทางร้านยินดี ให้บริการทั้งสี่สาขานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสำหรับทุกคลิป ทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไป สำหรับคลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับ ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับอ่า ต้องขอขอบพระคุณ จากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมบริษัท ที เอส Tractor การเกษตรยนต์ สองพันสิบสอง จำกัด สวัสดีครับ
เดี๋ยวอันนี้ใส่ไปเลยครับ